สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมกบบอลสีเช่นเคยนะครับ วันนี้มาที่สวนหลังบ้านผมเองนะครับ มีไม้สวยๆราคาเบาๆมาแบ่งปันนะครับ วันนี้ ชมกันก่อนนะ อันนี้เป็น ขวัญนครนะครับ อันนี้เป็นต้นแม่นะนี่ ต้นแม่เขาจะเป็นไม้ป้ายฟอร์มแข็งแรงนะครับ ขวัญนคร เป็นไม้ทรงไม่สูงนะ แบ่งต้นลูกกระถาง5 นิ้วครึ่งนะครับ เขาจะป้ายตอนโตนะนี่ก็เริ่มป้ายแล้วนะครับ เอาไปกระถางละ200 บาทนะครับ อยู่ในกระถาง5 นิ้วกับ5 นิ้วครึ่งนะ ตัวนี้ก็เริ่มป้ายนะครับ นี่นะอันนี้ก็ไซส์ใหญ่เลย5 นิ้วครึ่ง ตัวนี้ก็เริ่มป้ายมาแล้วนะ เอาไปกระถางละ200 บาทครับ อันนี้เป็นลูกไม้นะครับคล้ายรัตนเทพอยู่กระถาง5 นิ้วนะ ตัวนี้เอาไป50 บาทแล้วกันนะลูกไม้ด่างสวยๆ ตัวนี้เป็นเฮงหลายนะครับ เป็นไม้ใหม่เป็นชื่อลอยนะ ไม้จากสวนผมเองเป็นลูกไม้ใหม่นะครับ นี่เป็นต้นแม่นะจะมีด่างเหลืองด่างชมพูด่างขาวนะครับ นี่แบ่งเป็นต้นลูกนะครับ มี2กระถางนะ เป็นหัวพอดนะครับ ตัวนี้นี่สีสวยมาแล้วนะ เอาไปกระถางละ500นะครับเฮงหลายนะ อันนี้เป็นเจ้าสาวนะครับ เจ้าสาวไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ ไซส์ตั้งแม่เลยนะ เอาไป120แล้วกันครับ เจ้าสาวป้ายสวยๆนะครับ เปิด ผ้าน้ำหยด เปิดให้สุด อันนี้ก็เป็น มอนทะเล่แผงนะครับ เขาจะด่างในนะ แต่แผงเป็นด่างขาวจริงๆเขาจะด่างแดงด่างเหลืองนะครับมอนทะเล่ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวแผงเอาไปที่500 บาทนะครับมอนทะเล่ แล้วก็เป็น ศิลาหุ้มทองนะครับ กระถาง5 นิ้วนะศิลาหุ้มทองแผง นี่มี2กระถางนะครับไซส์ใหญ่แล้วไปกระถางละ60 บาทนะครับ อยู่กระถางใหญ่เนาะ อันนี้เป็น สอนรักนะครับ นี่สอนรักนะ มีกระถางเดียวด้วยนะครับสอนรัก เอาไป120 บาทครับสอนรัก นี่ก็เป็นนกน้อยนำโชคครับนี่ลูกเต็มกอเลยนะไซส์ใหญ่ๆเลยครับนี่มี2กระถางนะนกน้อยนำโชค เอาไปแยกหน่อได้เต็มเลยครับ เอาไปกระถางละ120แล้วกันครับนกน้อยนำโชคอยู่ไซส์โตแล้วนะกระถาง5 นิ้วครึ่งนะครับลูกเต็มกอเลย แล้วก็อันนี้เป็น ปีกหงนะครับเขาชื่อว่าปีกหงนะ เอาไป120เหมือนกันครับไม้อยู่ในกระถาง5 นิ้วนะปีกหง อันนี้เป็นรัศมีเงินครับไม้ไซส์ใหญ่เหมือนกันกระถาง5 นิ้วนะ ก็กระถางละ120ครับนี่ ไซส์ใหญ่ๆเลยนะรัศมีเงินคือไซส์ตั้งแม่แข็งแรงเลยครับ อันนี้ก็ จตุรเทพนะครับ มี2กระถางนะไปกระถางละ300นะครับไซส์ใหญ่เลย เลี้ยง ประมาณเกือบปีเลยครับ2กระถางนี้เพราะว่า ไม้เหลืองส้มเลี้ยงนานโตนะครับไซส์เบ้อเร่อเลยนะ อันนี้ก็เป็นไม้มีชื่อแยกหน่อนะครับผมจำชื่อเขาไม่ได้เป็นไม้ป้ายนะ กระถางนี้ไป100 บาทครับเป็นไม้แยกหน่อนะอยู่กระถาง5นะ อันนี้ก็เป็น รัศมีนะไอ้ มณีรัศมี เป็นตัวแผงนะครับมณีรัศมีต้นนี้ไป100 บาทนะครับไซส์ใหญ่แล้วนะ แผงด่างขาว อันนี้ก็เป็นลูกปีศาจแดงครับมี2กระถางนะ ลูกปีศาจแดง วันนี้เอาไปกระถางละ150แล้วกันครับผมแบ่งให้2กระถางนะนี่สวยๆเลยครับกระถางละ150นะ ลูกปีศาจแดงครับ อันนี้เป็น สัตตามหาเทพนะ กัดลายมาแล้วนะครับเป็น ชื่อไม้เก่าแต่ไม้จำนวนไม่มีนะครับสัตตามหาเทพผมมีกระถางเดียวนะแบ่งให้ 1,000 บาทนะครับสัตตามหาเทพ อันนี้ก็เป็นกิติมาศนะครับ กิติมาศมี2กระถางนี่นะ เอาไป กระถางละ100 บาทครับไม้อยู่ในกระถาง5 นิ้วนะกิติมาศไซส์ใหญ่เลย นี่ก็เป็นลูกกอเกตนะครับมีลูกกอเกต ด่างสวยๆเลยครับมี มาแบ่ง2กระถางกระถางละ150 บาทนะครับลูกกอเกตนะนี่ไซส์โตนะครับ แล้วถ้าเป็นอันนี้เป็นกอเกต gen 2ครับ gen 2ตัวนี้เอาไป100 บาทนะครับไซส์โตนะลูกกอเกต อันนี้ก็เป็น อุทยานหลวงนะครับไม้อยู่ในกระถาง5 นิ้วนะอุทยานหลวง เอาไป900 บาทแล้วกันครับอุทยานหลวง ไซส์โตนะป้ายสวยๆเลยครับเอา900 บาทพอ อันนี้ก็เป็นเฮงหลายนะครับอยู่ในกระถาง4 นิ้วตัวนี้เอาไป300 บาทนะครับเฮงหลาย อันนี้เป็นไม้แยกหน่อครับชื่อ อะไรนะ ลืมชื่อไปแล้วของสวน เอาไป300 บาทแล้วกันครับแยกหน่อ เดี๋ยวผมนึกชื่อออกเดี๋ยวจะบอกอีกทีนะครับ อันนี้เป็นมณีล้อมเพชรแผงนะครับนี่ มันนี้เอ๊ะไม่แผงตัวนี้หน้าจดทะเบียนหน้าตรงปกโทษที เอาไป100 บาทครับไม้ไซส์กระถาง5 นิ้วนะมณีล้อมเพชรด่างสวยๆนี่ก็ขวัญนครอีกกระถางนะครับอันนี้ก็ไป กระถางนี้ไป100 บาทพอครับ ป้ายนะอย่างนี้โตขึ้นมาป้ายทุกต้นนะครับถ้าออกมาแดงอย่างนี้ขวัญนครนะ ช้อนทองครับกระถางนี้ไป200นะครับไม้จะอยู่ในกระถาง5นิ้วนะครับตู้นี้ช้อนทองนะ200ต้นนี้ไป250ครับช้อนทอง นี่ก็นกฟีนิกซ์ครับ100 บาทนะไม้อยู่ในกระถาง5นิ้วนะ นี่กระถางละ100เลยครับมี2กระถาง นกฟีนิกซ์ แล้วก็ อันนี้เป็น ธิดาสวรรค์นะครับธิดาสวรรค์เอาไป50 บาทครับ นี่เป็นลูกมณีล้อมเพชรครับนี่เป็นไม้ใบหอกนะเป็นลูกไม้นะครับของมณีล้อมเพชรกัดลายสวยๆเลย อันนี้จะอยู่กระถาง5 นิ้วครึ่ง นี่2กระถางนี้อยู่5 นิ้วครึ่งนะเอาไปกระถางละ400 บาทนะครับลูกมณีล้อมเพชรนะนี่ อันนี้ก็กระถาง5 นิ้วกระถางนี้เอาไป300แล้วกันครับอันนี้จะเล็กกว่านิดนึง300แล้วก็มาอยู่กระถาง4เอาไปกระถางละ200นะครับนี่ลูกมณีล้อมเพชรเขาจะเป็นไม้ ใบหอกกระดูกดำนะครับหน้าจะเข้มๆแบบนี้เลยนะสวยๆเลยครับ อันนี้ก็เขาไม้แก้วครับ เขาไม้แก้ว ไซส์ใหญ่นะอันนี้ก็ไป80 บาทครับ เดทินี่ครับกระถาง5 นิ้วนะเดทินี่ต้นนี้ก็ไป150ครับ อันนี้ไซส์กระถาง4เอาไปกระถางละ100นะครับผมคัดหน้าสวยๆมาขายเลยนะเดทินี่ ไปกระถางละ100นะครับ อันนี้ก็เป็นหลวงปู่สิทธิ์ฟอร์มกอนะ ต้นนี้ไป50 บาทครับหลวงปู่สิทธิ์ฟอร์มกอ นี่เท่ากันเลยนะครับเป็นฟอร์มกอเหมือนกัน หลวงปู่สิทธิ์นะ50 บาท อันนี้ก็เป็นเพชรเมืองนนท์นะครับนี่มีหลายกระถางนะเพชรเมืองนนท์นี่นะครับ ด่างสวยๆแล้วไปกระถางละ50 บาทนะครับเพชรเมืองนนท์ นี่เป็นอึ่งสยามนะครับอึ่งสยามไซส์ใหญ่ๆเลย ไซส์ตั้งแม่แข็งแรงเลยนะครับ ผมคัดไว้จะไว้เป็นแม่พันธุ์2กระถางนี้วันนี้มาแบ่งก่อนเนาะ เอาไปกระถางละ180 บาทแล้วกันครับนี่ไซส์ใหญ่นะอึ่งสยาม ถ้าไซส์เล็กนี่ผมขายอยู่กระถางละ100นะครับ ถ้าซื้อไซส์ใหญ่ก็จะคุ้มกว่านะครับเบลเลอร์เลยแข็งแรง180 บาทนะครับ อ๋อต้นนี้ผมนึกชื่อออกแล้วนะครับ ชื่อว่าอรสานะ ไม้เพิ่งตั้งชื่อไม่นานนี่เองนะครับอรสา นี่เป็นแยกหน่อนะครับต้นนี้300 บาทนะครับ แยกหน่ออรสา ปิดแป๊บนึงครับ ผมมีค่าส่งมาเหมาอยู่ที่60 บาทนะครับ สนใจต้นไหนเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ไลน์ไว้ตอนท้ายคลิปอีกทีนะครับ ตู้นี้อีกตู้นึงนะครับ ต้องเปิดทีเดียวน้ำมันหยด น้ำหยดใส่กล้องนะ อันนี้เป็น พระนางสุจิตตานะครับเป็นไม้เก่าที่ยังจำนวนก็ยังไม่เยอะนะพระนางสุจิตตาต้นนี้เป็นต้นใหญ่ต้นแม่พันธุ์เลยครับต้นนี้เอาไป500 บาทนะ เป็นไซส์รองลงมาครับไซส์นี้แบ่งอยู่ที่300นะครับ น้ำหยด เดี๋ยว แป๊บนะครับ ดีลมแรงมากครับวันนี้ น้ำจะหยด ไม่ได้ นี่ครับไซส์นี้อยู่ที่300นะครับพระนางสุจิตตานะนี่300 บาท อันนี้ก็เป็น ปิ่นปทุมใบยาวนะครับ เอาไป200 บาทนะครับไซส์เบ้อเร่อเลยนะปิ่นปทุมใบยาว อันนี้ก็เป็นนาคาลุยไฟนะครับอันนี้เป็นหน้าตรงปกนะตัวนี้ผมก็ F เข้ามาไซส์ใหญ่ๆครับแบ่งที่ 3,500 นะ ไซส์พร้อมผ่านะครับ นี่นะอันนี้ก็จะเป็นตัวแผงครับตัวแผงเขายังไม่มีจำนวนนะผมก็ F เข้ามาเหมือนกัน มาแบ่งเข้ามาที่งานประกวดนะครับ อันนี้เป็นตัวแผงจะแบ่งอยู่ที่กระถางละ800นะเริ่มกัดลายมาแล้วนี่ตัวแผงจะสวยมากครับตัวแผง ลายเขาสวยมากนะ เอาไปกระถางละ800นะครับนี่ตัวแผง นาคาลุยไฟนะครับ อันนี้เป็นหน้าที่เขาจดทะเบียนนะอันนี้หน้า แล้วก็เป็นปักษากระเวกครับเป็นไม้หอกมีแข้งนะ ใบเขาแปลกดี ผมชอบไม้ใบแปลกๆแบบนี้ เอาไปกระถางละ250นะครับปักษากระเวกนะ อันนี้ก็เป็น ใบหอกม่วงนะนี่เขาจะม่วงแล้วผมจะเอารูปต้นแม่เขาขึ้นหน้าปกไลฟ์วันนี้นะ หอกม่วงไซส์โตไซส์กระถาง5 นิ้วนะครับอันนี้เอาไป กระถางละ300แล้วกันนะใบหอกม่วง นี่นะอยู่ในกระถาง5 นิ้วนะครับถ้าเป็นต้นนี้ แบ่งอยู่ที่ 1,000 นะครับต้นนี้จะโตเขา ไซส์นี้เอาไปกระถางละ300นะ แล้วก็เป็น ใบหอกเหลืองนะครับนี่อันนี้เป็นต้นแม่เดี๋ยวยังไม่ได้ผ่านะผมแยกหน่อออกมา แยกหน่อมาได้ต้นเดียวนะครับแบ่งอยู่ที่500 บาทนะครับนี่ เขาเหลืองแท้นะครับไม่ใช่เหลืองเทียมนะนี่ ใบเขาจะเป็นใบหอกนะครับ เขาจะใหญ่กว่าใบไผ่หน่อย เอาไปที่500 บาทนะครับ อันนี้ก็แยกหน่อ เป็นใบหอกด่างสนิมนะครับ ผมเพิ่งแบ่งไปต้นเดียวนะ อันนี้เป็นอีกหน่อหนึ่งนะครับ จะมา2 หน่อ เอาไป500 บาทเหมือนกันนะครับ ใบหอกด่างสนิมนะ ยังไม่มีสวนไหนขายเนาะหอกด่างสนิมยังไม่เห็นเหมือนกัน อันนี้เป็น ปราสาททองแผงใบเขาดอกใบไทยกลมๆนะครับ ตัวนี้ก็ไปที่100 บาทนะครับเป็นแยกหน่อนะปราสาททอง เขาจะกัดชมพูเต็มใบนะครับ เป็นตัวแผงนะครับ เศรษฐีปีชวดแยกหน่อครับต้นนี้เอาไปที่400 บาทครับ ไซส์ใหญ่มากนะคือไซส์แบบแข็งแรงเลยครับ เป็นไม้แยกหน่อนะเศรษฐีปีชวด400 บาท อันนี้ก็เป็นกำปั่นทองนะครับกำปั่นทองต้นนี้เอาไป50 บาท ผมพิมานนะครับผมพิมานไซส์กระถาง5 นิ้วนะ อันนี้มี2ต้นด้วยนะครับเอาไป50 บาทเหมือนกันผมพิมาน อันนี้เป็นราศีสิงห์นะครับราศีสิงห์เอาไป50 บาทแล้วกันครับราศีสิงห์นี่ต้นแม่ครับต้นแม่ที่จอมไปนะ อันนี้เป็นเทพอัศราครับ เอาไป50 บาทครับด่างสวยๆนะเทพอัศรา นี่ก็เป็นลูกมณีล้อมเพชรนะกระถางนี้มี2ต้นนะครับ มีด่างขาวด่างเหลืองนะลูกมณีล้อมเพชร เอาไป50 บาทพอครับนี่ผมคัดต้นสวยๆมาขายเลยนะ นี่มี2กระถางครับลูกมณีล้อมเพชร ไม้ยังไม่มีจำนวนนะครับ เอาไปกระถางละ50 บาท รัตนรุ่งเรืองแยกหน่อครับนี่ เป็นไม้แยกหน่อนะต้นนี้ก็ไป50 บาทพอครับนี่แยกหน่อด่างแบบสวยๆทุกใบเลยนะ50 บาทพอ ราหูอมจันทร์นี่เป็นกัดหน้าดำๆมาแล้วนะกัดลายมาละเอาไป50 บาท อันนี้ก็เป็นแสนคำแมนนะครับเอ๊ะ แสนคำแมนหรือว่าแสนสารลม ตัวนี้ไม่ ป้ายหายน่าจะเป็นแสนคำแมนครับแสนสารลมจะเป็นใบกลม อันนี้ไป50 บาทเหมือนกันนะ ชมพูทวีปครับชมพูทวีปเอาไป30 บาทพอครับ นี่ก็เป็นสยามนะเป็น ไม้แบบไซส์ใหญ่มากแล้วครับ เอาไปกระถางละ 3,000 บาทนะครับสยามนฤมิตนะไซส์ใหญ่มาก นี่เป็นลูกไม้ครับ ต้นแม่เขา แบ่งต้นลูกนี่ครับ ไปกระถางละ50 บาทพอนี่ลูกไม้นะ กัดลายสวยๆเลยครับ50 บาทพอเขาจะคล้ายพัชรมณีนะ ไปกระถาง50 บาทพอครับอะไรนี้ อันนี้เป็นศิลาเพชรครับ ศิลาเพชรแผงนะตัวนี้เอาไป30 บาทครับศิลาเพชร หลวงตาเมืองครับหลวงตาเมืองเอาไป50 บาทครับ เนี่ยนี้ก็เป็นใบหอกม่วงนะอันนี้เอาไปกระถางละ200นะครับไม้ม่วงปีหน้ามาแน่นะได้ข่าวนะครับ มีโอกาสเก็บไว้ก่อนครับ เผื่อราคามาเราทำจำนวนทันพอดี อันนี้ก็จะเป็น ราศีมีนครับหรือว่าแข้งเขาหลุดนะ ถือว่าไซส์ใหญ่นะราศีมีนต้นนี้ไป200 บาทนะครับราศีมีน ไซส์ยักษ์ๆเลยครับ อันนี้ก็เป็น ลูกไม้คล้ายรัตนเทพนะลูกไม้ด่างนะครับเอาไป50 บาท อันนี้ก็เป็นสาวนครชัยศรีครับเป็นตัวลุ้นนะไป30 บาทพอ อันนี้ก็เป็นหลวงตาเมืองหลวงตาเมืองก็อยู่ที่50 บาทนะครับ นี่ก็นกฟินิกซ์100นี่เป็นเกสรพรหมลินนะครับ ไซส์กระถาง4 นิ้วนะแต่ปลายสวยครับต้นนี้ ไปที่ 1,300 บาทพอครับเกสรพรหมลินนะเบามากครับ เนี่ย สวยๆเลยครับ นี่โวเคโน่ต้นนี้ไป50 บาทครับ นี่อีกต้นนึงครับต้นนี้ก็สวยนะโวเคโน่50 บาท ดารานพรัตน์แผงครับต้นนี้ไป30 บาทพอดาราแผง อันนี้ก็จะเป็นพัทยาครับฟอร์มกอเลย ตัวนี้ก็ไป30 บาทพอพัทยา นี่ก็รัตนรุ่งเรือง ตัวนี้ก็ไซส์ใหญ่แล้วครับเอาไป30 บาทครับ ราศีมีนแผงนะแผงด่างขาวครับเอาไป30 บาท หมอชาญยุทธครับตัวนี้เขาจะแผง ไม่ป้ายหรือว่าเขาโดนแดดน้อยไม่แน่ใจครับตัวนี้ก็ไป30 บาทนะ มีหน่อมาแล้วครับ หมอชาญยุทธนะ มณีล้อมเพชร อันนี้มี2 ต้นเลย แต่ว่าไซส์เขาก็ยังเล็กอยู่เนาะ ไป50 บาทนะครับมณีล้อมเพชรนะด่างทั้งคู่เลยนะครับ50 บาท อะไรดี อันนี้เป็น มหาชัยนะครับมหาชัยก็ไป50 บาทครับ แดงอันดาครับนี่ด่างนะ แดงอันดาต้นนี้ด่างทุกใบนะครับเอาไป30 บาทพอ นพเก้าครับ30 บาท อันนี้เป็นมณีล้อมเพชรแผงนะครับนี่ ตัวนี้ด่างสวยมากนะตัวนี้เอาไป50 บาทนะครับมณีล้อมเพชร อันนี้เป็นฤาษีโกธัญญะนะครับเขาจะเป็นตัวแผงออกมาด่างขาวนะโกธัญญะมี2กระถางครับตู้นี้แต่จริงไม้มีจำนวนครับผมเอามาไล่แค่กระถาง2กระถางนะ ไม้อยู่ตู้อื่นนะครับ เอาไปกระถางละ30 บาทพอนะครับ อันนี้ก็เป็น มณีมรกตนะครับไป30 บาท เดทินี่ครับตัวนี้ด่างน้อยนะเดทินี่ตัวนี้ก็ไป30 บาทครับ ยาย่าครับยาย่า กัดสีสวยๆเลยนะหวานๆเอาไป30 บาทครับ ศิลาหุ้มทองแผงครับตัวนี้ด่างสวยไป50 บาท อันนี้ก็จะเป็นเงินทองนาคนะครับเงินทองนาคก็ไป50 บาทครับ อันนี้เป็น หอคำหลวงนะครับหอคำหลวงแบบว่าเขาติดแผงเขียวนะ มี2ต้นใน1กระถางนะครับเอาไป30 บาทพอครับหอคำหลวง เฉพาะอะไรที่บ้านนะครับ30 บาท อันนี้จะเป็นมณีล้อมเพชรครับ นี่ก็ด่างสวยนะติดด่างทุกใบครับแต่เขาด่างไม่เยอะ แต่เห็นปะตัวนี้ก็ไป30 บาทพอ หลวงปู่สิทธิ์ครับ หลวงปู่สิทธิ์อันนี้มี2ต้นใน1กระถางนะอันนี้ไป50นะครับหลวงปู่สิทธิ์ พัดมณีครับอันนี้ไม้ใบกลมนะพัดมณีไม้ของอาจารย์วิรัตเอาไปกระถางละ30นะครับพัดมณีนี่นะ30 บาท อันนี้ก็จะเป็นเมืองพิจิตรครับไป30 บาทพอนี่ไซส์สวยๆเลย เศรษฐีเรือทองครับตัวนี้ก็ฟอร์มใหญ่ๆนะด่างนะครับก็ไป30 บาทครับเศรษฐีเรือทอง ครับวันนี้ก็19 นาทีแล้วเนาะก็ แค่นี้แล้วกันเพราะที่บ้านไม่มี Wi-Fi นะครับต้องโหลดใช้เน็ตมือถือจนนานเสร็จนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกบบอลสีด้วยนะครับขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ดูจนจบไลฟ์นะครับ เดี๋ยวผมฝากเบอร์ไว้ด้วยสนใจต้นไหน โทรมาที่เบอร์ 081-336-9926 นะครับนี่เป็นเบอร์โทรนะครับหรือถ้าสะดวก add ไลน์มาที่เบอร์เดิมเลยครับ 085-598-4392 นะครับ ก็ สนใจก็โทรหรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกบบอลสีด้วยนะครับขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ดูจนจบไลฟ์นะครับสวัสดีครับ